สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2568 สรุปราคาทองวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2568 หลังเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 9 นาฬิกา ปรับตัวเพิ่มขึ้น 150 บาท สู่บริเวณ 52,250 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน ศุกร์ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 4 ครั้ง รวมราคาปรับตัวลดลง 200 บาท ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 53,050 ฐานภาษีบาทละ 51,104.36 ทองแท่งขายออกบาทละ 52,250 รับซื้อบาทละ 52,150 โดยตลอดทั้งวันนี้ ราคาทองปรับแค่ครั้งเดียว ส่งผลให้ราคาทองยังคงไม่เปลี่ยนแปลงจากราคาตลาดเช้านี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ